ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับที่มาชมช่อง ชมคลิปวิดีโอของช่องดีเจหมานในวันนี้นะครับนะ จากที่ได้ดูข่าวกันนะเรื่อง คนตื่นธรรมกับหมอดูนะครับเนาะ ที่หมอดูนะเขาก็ได้กล่าวถึงว่าการที่จะให้ เขาดูหมอนะบริการมีมีการบริการให้มีการ ทำพิธีกรรมอะไรให้ต่างๆ ช่วยในคำแนะนำอะไรต่างๆนะครับเนาะ ก็คิดค่าบริการชั่วโมงละ ห้าพัน บาทนะครับเนาะ สำหรับคนที่ มีเงินนะครับคนที่มีเงินคนที่มีกำลังทรัพย์นะ ก็คงจะอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขา นะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ อ่ะ แล้วแสดงว่าคนที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นะในความคิดของเหล่าบรรดา อ่าท่านอาจารย์หมอดูทั้งหลายนะครับ อ่า แสดงว่าคนที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์แก้ปัญหาต่างๆได้จะต้องมีเงินนั้นหรือนะ หรือว่า ทางของ บรรดากูรูเกจิต่างๆนะ นะครับ ที่ ทำเป็นทำกิจกรรมทางศาสนาในเชิงพาณิชย์นะครับ เนาะให้ความคิดเห็นต่างๆว่าคน คนที่มีเงิน ไปเช่าบูชาอะไรต่างๆเครื่องรางของขลัง เท่านั้นหรือถึงจะเป็นคนที่หลุดพ้นจากความทุกข์ได้แล้วก็เป็นคนที่ ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ อ้าวแล้วถ้าคนไม่มีเงินล่ะถ้าคนไม่เขาไม่มีเงินไปบริจาค ในกิจกรรมทางศาสนาในพิธีกรรมทางศาสนาหรือ ไป หาเหล่าบรรดาอาจารย์หมอดูทั้งหลายล่ะ จะทำยังไงนะครับถึงจะหลุดพ้นนะจากความทุกข์ใจทุกข์กายหรือว่า ช่วยให้ มีกำลังใจในการเดินหน้าไปข้างหน้าได้นะครับ อ่ะวันนี้ผมมีวิธีนะครับในแบบของผมแล้วกันเนาะ อ่าในแบบของผมและก็บางท่านก็อาจจะมีวิธีนี้เหมือนกันนะทุกศาสนิกนะครับสามารถนำไปใช้ได้เนาะ อ่าแต่ในตรงนี้ก็คือนะจะเป็นการอธิษฐานนะครับ อธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้านะไม่ต้องเสียค่าหมอดูนะไม่ต้องเสียค่าหมอดู อ่าไม่ต้องเสียค่าบริการที่คิดเป็นชั่วโมงละ ห้าพัน เลยนะครับ อ่าเรานะตัวเราเองนะครับตัวเราเองสามารถ ปฏิบัติได้ทำพิธีกรรมได้เองสื่อสารกับพระองค์ได้เองเลยนะครับเนาะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับแต่ทุกศาสนิกนะครับทุกท่านเอาไปใช้ได้นะ อ่าเป็น ก็จะเป็นกล่อมเกลาทางจิตใจของเรานะทำให้จิตใจเราดีขึ้นได้นะครับเมื่อจิตใจของเราดีขึ้นนะก็จะมีกำลังใจมีกำลังกายนะครับ ในการที่จะ ทำอะไรทุกอย่างหรือว่า มีกำลังใจในการทำไม่กลัว ในสรรพสิ่งต่างๆที่จะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราเดินไปข้างหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำบทอธิษฐานบทนี้ให้กับทุกท่านนะครับ ทุกท่านสามารถว่าตามได้เลยนะครับเปิดหรือว่าเปิดคลิปนี้ฟังนะเมื่อท่านหมดกำลังใจนะครับ เปิดคลิปนี้ฟังทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ นะเปิดคลิปนี้ฟังทุกวันแชร์ไปให้กับคนที่ท่าน รักฟังทุกวันนะ จะเสริมสร้างนะครับกำลังใจกำลังกายของเราได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ บทอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เป็นสัพพัญญูผู้สร้างทุกสิ่ง ขอพระองค์ทรงประทานพรให้ลูก พ้นความทุกข์กายและใจ ลูกขอฝากความทุกข์ความไม่สบายใจความไม่สบายกายทุกอย่างไว้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานไฟแห่งปัญญาไฟแห่งความสำเร็จ เพื่อให้ลูกพบกับความสว่างทางสว่างในการเดินไปข้างหน้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอทรงจงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งรอบตัวและภายในจิตใจของลูก ขับไล่ผีมารซาตานวิญญาณร้ายออกไปให้พ้นจากรอบตัวและจิตใจของลูก ขอให้ความรักของพระองค์บันดาลสร้างความสงบสุขให้แก่ลูกและเพื่อนมนุษย์ ทุกคนด้วยกันเทอญเอเมน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เป็นสัพพัญญู ผู้สร้างสรรพสิ่ง ทุกอย่าง ขอพระองค์ทรงประทานพรให้ลูก พ้นทาง พ้นทางทุกกาย ทุกใจ พ้นแห่งความทุกกายทุกใจ ลูกขอฝากความทุกข์ฝากความไม่สบายใจไม่สบายกายฝากทุกอย่างที่เป็นเรื่องทุกกายทุกใจไว้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานไฟแห่งปัญญา ไฟแห่งความสำเร็จ ไฟแห่งความดี เพื่อให้ลูกพบกับความสว่างพบกับทางสว่าง ในการก้าวเดินไปข้างหน้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอจงทรงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งรอบตัวและภายในจิตใจของลูก ขับไล่ผีมารซาตานวิญญาณร้ายให้ออกไปจากรอบตัวและในจิตใจของลูก ขอให้ความรักของพระองค์บันดาลสร้างความสงบสุขให้แก่ลูกและเพื่อนมนุษย์ทุกคนด้วยเถิดเอเมน สามารถนำไปใช้ได้ทุกศาสนิกนะครับนะเป็นบทอธิษฐานที่ทำให้ฟื้นฟูสภาพจิตใจเราได้นะสร้างความหวัง นะสร้างความหวังสร้างความ กำลังใจนะสร้างกำลังใจให้เราเดินไปข้างหน้าต่อไปได้มีกำลังใจได้นะครับ นะ นะครับสำหรับทุกท่านท่านใดนะครับมีความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ได้นะครับในคลิปนี้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเนาะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับบทอธิษฐานนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะไม่ต้องไปเสียทรัพย์สินใดๆเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินให้กับใครเลยนะ สำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่มีกำลังทรัพย์นะ นะครับ นะ ทุกคนสามารถเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าได้โดยเท่าเทียมกันทุกคนไม่ต้องผ่านใครไม่ต้องผ่านตัวแทนที่ไหนสามารถ อธิษฐานประกอบพิธีต่างๆที่เราอธิษฐานเนี่ยได้ทุกสถานที่ทุกเวลาทุกเมื่อ นะครับ ใช้ได้ทุกเวลาทุกเมื่อเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับนะสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะขอความกรุณากดติดตามนะครับกดติดตามให้ช่องดีเจหมานด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดปุ่มระฆังแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆต่อไปมารับใช้ท่าน นะก็จะส่ง เมื่อท่าน เมื่อจะมีคลิปใหม่นะครับก็จะส่งเข้าไปแจ้งเตือนท่านทันทีเลยนะครับอาจจะเป็นคลิปทาง บทความสาระประโยชน์ต่างๆแนวคิดต่างๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ